แหมเฟกจะมาลองของอ้วนจูนเนอร์วันนี้อ้วนจูนเนอร์ขอลองของเฟกคืนหน่อยละกันคนออกแบบคิดค้นเทอร์โบเฟกเนี่ยเขาจะทายเทอร์โบที่เขาเป็นคนสร้างเองถูกไหม
แม่งแอบซ่อนงำเอาไว้ให้กูถ่ายเทอร์โบของตัวเองบ้าง อ่าเสียงมาแล้วโคตรปั่นน่ะ
หนึ่งสองสาม
นั่นไง
ถ้าผิดสองข้อนี้นะต้องมีแจกเทอร์โบเฟกให้คนดูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว จะมาลองเชิงจูนเนอร์เหรออ่า ร่างนั้นต้องเจออ้วนจูนเนอร์ซะหน่อย สวัสดีฮะอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้จะพามานี่เดี๋ยววันนี้เฟกเขาจะมาถ่ายและให้ผมถ่ายว่าไอ้รถที่เขาทำมาจะให้ผมลองขับลองจูนดูเนี่ยมันโบอะไร
เดี๋ยวรอดูศักยภาพของโน้ตบุ๊กข้างอ้วนนี้มันทำให้รถมันแรงขนาดไหนวะ
คือต้องทายให้ถูกด้วยนะว่าโบอะไรเนี่ยอ๋อผิดอายเขาอะดิเดี๋ยวเดี๋ยวหลอกผมไม่ได้หรอกโอ้โห
อ่า
คราวนี้ผมก็ คิดได้เมื่อเช้ากำลังอาบน้ำอยู่เฮ้ย จะมาลองเชิงจูนเนอร์เหรอแล้วปกติเราก็เออเรามีความไม่มั่นใจไงปกติเรานั่งจูนเจ๋งมันจะขับใช่ไหมล่ะแล้วนี่เขาจะให้กูขับเอ้ยแล้วกูจะจำได้เหรอวะเนี่ยว่ามันลักษณะไหนใช่ไหมก็เลยอาบน้ำไปคิดไปอ่า ร่างนั้นต้องเจออ้วนจูนเนอร์ซะหน่อยก็คือนี่ผมมีมาด้าคันนี้อยู่คันนี้ใช้เทอร์โบเฟก แต่ผมจะไม่บอกเขาว่าเป็นเฟกตัวไหน อ่าก็จะให้เจ้าของเฟกเนี่ยแหละทายเลยแล้วกันว่า ไอโบที่อยู่ในรถคันนี้ มันโบอะไรอ่าแต่คราวนี้ผมก็กลัวว่าเขาจะทายถูก ผมก็ไม่ได้แกล้งอะไรหรอกผมก็เลยจูนไว้แบบยังไม่หนักมาก <laughs> อ่าจูนไว้แบบว่ากลางๆก่อนดูซิว่าเขาจะทายถูกไหมคือถ้าจูนให้มันแรงไปเลยเดี๋ยวจะรู้ไงว่าโบอะไรฮะเราก็จูนแบบอันนี้แบบ กำกึ่งกำกึ่งส่วนอีกคันนึงเรากันพลาดเผื่อเขาจะรู้ไงเออเผื่อเขาไม่ได้ดูความแรงเขาไปดูช่วงติดบูทเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยมัน อะไรประมาณไหนเพราะว่าเทอร์โบที่จะใส่รุ่นนี้ได้อะของเฟกเนี่ยมันจะมี ตรงรุ่น อ่าตรงรุ่นเนี่ยจะมีตัว ตัวเล็กกับตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะมี สี่สี่ แล้วก็จะมีหกหกเขามานี่เลย ซึ่งมันมีหลายตัวมากที่ใส่ได้ เราก็เลยกล่าวว่าเฮ้ย ถ้าคันนั้นไม่ผ่าน หรือว่าเขาทายถูกเรามีคันนี้กักไว้ คันนี้ก็เป็นเทอร์โบเฟกเหมือนกันอ่า แต่ก็ไม่บอกว่าใส่อะไรแล้วให้เขาลองนั่งดูกันว่าเขาจะทายถูกไหมเพราะอย่างคันนี้ตอนแรกก็ใส่อีกรุ่นนึง แล้วว่าอีกตัวตัวใหม่มาอีกก็ให้ตะพดเปลี่ยนอีกลูกนึง คราวนี้ก็เลยเป็นสเปคนี้อยู่อ่าเปิดฝาโปร่งหน่อยเดี๋ยวแวบๆให้ดูให้คนดูดูนิดนึง
อ๋อตกใจหมดเลย
ให้คนดูแวบๆดูก่อนว่าจะทายถูกไหม เป็นไง ให้ดูมานี้ก่อนเดี๋ยวเฉลยท้ายคลิป
อ่าโอเค
อ่าให้ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปว่า มาดูซิว่าคนผลิต คนออกแบบคิดค้นเทอร์โบเฟกเนี่ยเขาจะทายเทอร์โบที่เขาเป็นคนสร้างเองถูกไหมเอออ่ะเดี๋ยวมารอดูแล้วกันตอนนี้เดี๋ยวเรารอเขามาก่อนแล้วเราเราถ่ายคลิปเขาให้เสร็จก่อนแล้วเราก็ค่อยเซอร์ไพรส์เขาว่าเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งกลับ เรามีมาให้ลองมีเกมมาให้เล่นสองเกมอะไรแบบนี้นะเออเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู เอาโบหายไปไหนวะเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> เป็น
เอฟ ห้าห้า
เอฟ ห้านะหกหลังสิบสอง
โบหลังวะเนี่ย
เมื่อกี้ให้เขาถ่ายเทอร์โบ
อ่า
มาคราวนี้แม่งแอบซ่อนงำมาไว้ให้กูถ่ายเทอร์โบของตัวเองบ้าง
เอาคืนเอาคืน
เป็นรถเครื่อง สามพันสองนะมาด้าตัวเก่าก่อน
สามพันสอง
เอ็มซี
อ่า
สามพันสอง
อ่า
มีอะไรแบบเฉลยได้สักนิดไหมมีอะไรบ้าง โจทย์มา
มัน อะไรสักนิดไหมก็คือ รถใช้งานอ่ะพี่
รถใช้งาน
รถใช้งานเลย
ติดบูทต้องไม่ช้ามากๆก็กลางๆ
ใช่ต้องใช่
อ่ะไปเทอร์โบของพี่นะ
คืออันเนี้ยอันเนี้ยเป็นของของเฟกแน่นอน
อ่ะ
อ่าแต่คราวเนี้ยเทอร์โบตัวนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเอง ซึ่งผมก็บอกแล้วว่ามันอย่างงู้อย่างนี้แต่เขาเลือกแบบนี้เองเขาต้องการแบบนี้เขาต้องการของเฟกแบบนี้
ตรงรุ่นไหม
เอ้าพูดพี่ก็รู้หมดนะสิ ผมมีให้พี่เลือกมีตรงรุ่น
<laughs>
มีสี่สี่ อ่า เอฟ ห้า
มันไม่ตรงหมดแล้วอ่ะ
เอฟหก
ต้องฟังเสียงต้องต้องต้องนั่งก่อนต้องนั่ง
แต่ตรงรุ่นแต่แต่ตรงรุ่นผมใส่ผมเคยใส่มาแล้วนะผมบอกก่อนทั้ง
ตรงรุ่นมันสองพันสองนะสองพันสองรูไม่ได้นะ
ใช่แต่ผมแปลงใส่ อ่าแต่ผมแปลงใส่มาแล้วใช่
อ๋อเราแก้รูแล้ว
บอกไว้ก่อนให้พี่แบบ
ขอนั่งก่อน
อ่าขับเองไหมหรือว่าแค่นั่งแค่นั่งก็รู้เลยอ๋อโอเคโอเค
ขับเองขับเองต้องขับเอง
อ่าทั้งนั้น
ถูกมีอะไรให้
อืมเทอร์โบเทอร์โบ
<laughs> ถูกมีอะไรให้
เดี๋ยวจ่ายค่าแรงให้
อ่าโอเค
เดี๋ยวจ่ายค่าแรงให้
ถ้าเกิดผิดอ่ะ
ถ้าผิดพี่ต้องจ่ายค่าแรง
โอเคได้ ได้
หยอกหยอกหยอกเอาไปไปไปลอง
ไป
นี่แค่เสียงก็รู้แล้วท้ายเลยครับ
ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยพี่อย่าเบิ้ลดิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้อืม
ไม่ใช่ เอฟห้า
นี่
ไม่ใช่ เอฟ ห้า เร็วเกิน
เดี๋ยวก็รู้
สี่สี่อ่ะ
อาจจะเป็นโบเดิมก็ได้อาจจะเป็นโบเดิมก็ได้
ลงไป ต้องขับดูก่อน
อ่า
นี่ถอยไงนะถอยนี่นะ
ดูเลย
คือคือเหมือนหนึ่งจุดเก้าพี่ไอเหมือนหนึ่งจุดเก้าสองพันยี่สิบอ่ะ
ขึ้นนี่เหรอ
ต้องดึงนี้ป่ะ
ใช่ใช่ต้องดึง
หน้าหลังวะ
หน้าหรือหลังไว้อ๋อโอเคโอเค
หลังโอเคโอเค
เดี๋ยวก็รู้เลย
สี่สี่แน่นอนไม่ใช่ เอฟ ห้า
เราต้องพยายามพูดให้เขาสับสน
มันไม่ใช่ เอฟ ห้า
ปิดกระจกไหมพี่โอ้โหมันมืดเลยเดี๋ยว จะมืดไหม
ได้ได้ได้
ได้นะ
โอ้ไม่ใช่ เอฟ ห้า แน่นอน
ไม่ได้ใส่คันเร่งไฟฟ้าด้วยนะเนี่ยถ้าใส่เดี๋ยวพี่จะหลงไง
ไม่ใช่ อ่า
แล้วใส่ไวกว่านี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแล้วเอาแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็นะผู้คิดค้นผู้ผลิตเทอร์โบนะ
ใช่
<laughs> กดดันกดดันกดดัน
ไม่ใช่แน่นอน
เอ
สองพันห้าเหรอ
เอ
สองพันห้า
เอ
เครื่องสองพันสอง
สามพันสองสามพันสอง
อ๋อสามพันสอง สามพันสอง
อะไรนะอะไรนะ
ตรงรุ่นไม่ใช่หรอกตรงรุ่นก็เล็กไปตรงรุ่นสองสองเล็กไป
เราต้องทำให้มันยากขึ้นไว้เจ๋งห้ามซัด
เฮ้ยแล้วจะโอ้โห
เอ้า ห้ามซัดไง
ปิดปิดต้องทำ
เอาแบบเอาแบบเนี่ยขับแค่ในซอยเนี่ยเดี๋ยวกลับรถในปั๊มเข้าเลย
มีช้อยอะไรให้เลือกบ้างตกลง
มีตรงรุ่น
ตรงรุ่นไม่ใช่ตัดทิ้งมาเลย
ตรงรุ่นซี ซีซี
เอฟ ซี สี่
เอฟ ที สี่ นะ
อ่า เอฟซี
อ่า
สี่ นะเอฟ
เอฟห้า
ห้าห้า เอฟ หกหก
เอฟ ที สี่
อ่านี่เดี๋ยวเราเข้าปั๊มกลับกลับร้านเลยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
เดี๋ยวเราเข้าปั๊มกลับร้านเลยเราไม่ให้ซัดเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเฉลยหน้ารถเอาเราเราไม่บอกเพราะว่าเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ให้น้องมันเปลี่ยน
เอฟทีสี่แน่นอน
หยอกหยอก ทำไมถึงท้ายเอฟ ซี สี่ พี่
อืม ไม่ไม่ให้ขับเลยเนี่ย
นะ <laughs> มันต้องมันต้องยากหน่อยดิพี่
โอ้โหเฮีย แบบ ไม่ให้ขับเลยเหรอ
พี่น่าจะต้องรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ย เอฟ ห้าห้า feel ไหน
เอฟ ห้า ไม่ใช่อยู่แล้วอ่ะ
เอฟหกหก feel ไหน
เอฟ ห้า
เอฟ สี่ สี่ feel ไหนอะไรเนี่ย
เอฟห้าไม่น่าใช่อ่ะมันก็เร็วอ่ะเร็วมันไม่น่าเร็วขนาด
เพราะเนี่ยเราเราใช้งานจริงเราใช้งานอยู่แค่ประมาณนี้
เอฟ ห้าไม่ใช่แล้วตัดไปเลย
โอ้โหแล้วมันจะไป เอฟ หกหก เลยเหรอเนี่ยบูทมาแล้วเนี่ย เห็นปะ
ไม่ เอฟ ซี สี่ ก็
แต่ท่อเขาโหดด้วยคันนี้
ผมไม่ใช่ เอฟ สี่ ด้วย
เสียงเขาแน่นๆ
เครื่องสามพันสองใช่ไหม
ใช่
สองพันติดแล้วอ่ะ เอฟ ห้า เร็วว่ะ ไม่ใช่ แต่เสียงแม่ง
ตายแล้ว ตายแล้ว
เอฟ ซี สี่
เอฟ ซี สี่ นะเป็นคำตอบ
อืม ถูกสุดสุดท้าย
อ่า จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเฉยเลย
<laughs>
ไม่รู้ไปดู
จะ
เอฟ ห้า ไม่น่าใช่ว่ะมันมันเร็วไปว่ะ กับเรนเจอร์แม่งไม่ค่อยมีแรงดันด้วยอ่ะมัน
เสียรถเดิมๆนะเนี่ย
อืม
คันนี้ ปั๊มเดิมหัวฉีดเดิม เดิมหมดเลย
ไม่น่าใช่อ่ะ เอฟ สี่ แน่นอนฟันธง
จัดไป
อ่าโอเค
นี่แค่คันแรกนะครับ
ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าคันแรกทายถูกไปคันสอง แต่ถ้าคันแรกทายผิดก็มันต้องไปคันสองอยู่ดี
ถูกไหม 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 ถูกไหม
ผิด
ไปดูกันพี่
ผิดเหรอ
ผิด
จริงเหรอ
ไปดูกันไปดู
ไป
ตายแล้ว
เอฟ ห้าเหรอ
<laughs> อ่า มาดูมาดู
เอฟ ห้าเหรอ
<laughs> อ๋อโอเค อะไรเอ่ย
เอฟห้า ว่ะ
<laughs>
จริงเหรอ โคตรเร็วว่ะ
รู้เรื่อง โหตายแล
โป่งเดิมเหร้อ
วทายผิดทายผิดของเดิมพี่ ของเดิมๆเลย
จริงว่ะ จริงว่ะ
อ่า
คันแรกผิดนะครับ คืออาการอ่ะ
<laughs> ผลิตผลิตเทอร์โบมายังไงเนี่ย
ไม่คิดว่าจะติดบนเร็วขนาดนี้
ติดติดไว้กับความคิดตัวเอง
เออ คือเคยลองใส่สามพันสอง เอฟ ห้าแต่ไม่ไม่ได้แบบนี้
อืม
คือช้ากว่านี้
อืม นี่มันไวกว่านี้อีกนะ
ทำไมถึงไวมีสูตรอะไรหรือเปล่า
ก็มันเป็นเทคนิคการติดตั้งแล้วก็การจูนด้วย
อ๋อ
แล้วก็ยังทำให้มันไวกว่านี้ได้อีกเพราะว่า
อ่าฮะ
อย่างที่ผมถอดคันเร่งออกคือถ้าถ้าสมมติมีคันเร่งพี่จะ
อือฮึ
พี่จะยิ่งมองยากไปเลยเผลอๆมองเป็นตรงรุ่นไปเลยอะไรแบบนี้
สำหรับคนใส่ เครื่องสามพันสอง สามพันสองกำลังอยากเปลี่ยนเทอร์โบเทอร์โบบางคนอาจจะลองว่า เอฟ สี่ คงเป็น choice ที่คิดว่าถูกที่สุดแต่ว่า
อืม
เอฟ ห้า ลองแล้ววันนี้ว่ามันก็ไม่ได้รอขนาดนั้นแต่เมื่อก่อนเคยติดนะเมื่อหลายปีที่แล้วแต่มันคือมันรออ่ะ
อืม
มันรออ่ะเมื่อก่อนคือไม่ชอบแต่เกิดว่าได้อาการแบบนี้ เอฟ ห้า คือผ่านไม่จำเป็นต้องลงถึง เอฟ สี่
อืม
บอกไว้เลยนะอันนี้
แล้วแล้วนี่เป็นโครงหลัง standard ไม่ได้ไม่ได้โครงหลังรีดเล็กไม่ได้อะไรเลยถ้ารีดเล็กมัน
โค้งนั้นสองธรรมดา
อ่าถ้าถ้ารีดลงไปมันก็ไวกว่านี้แต่ว่ามันก็อาจจะมีความร้อนสะสมอืมผมว่าแค่นี้พอแล้วลูกค้าขับได้เพราะมันเป็นเกียร์ธรรมดาไง
อันนี้คือไวแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว แต่ แต่อันนี้เป็นเครื่อง สามพันสอง นะไม่ใช่เครื่อง
อ่าสาม
สองพันสอง นะย้ำไว้ก่อน สองพันสอง
ใช่
ใส่ไม่ได้แน่นอนนะ เอฟ ห้า บอกไว้ก่อนนะครับโอเค
ใช่ใช่ใช่
step นี้ยังอ้วนทำประมาณอย่างเงี้ยเปลี่ยนเทอร์โบด้วยเดินท่ออินเตอร์ใหม่ให้มันกลับบ้านได้แล้วกันมี remap ด้วยอ่ะประมาณเท่าไหร่
ประมาณสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาท
เทอร์โบเทอร์โบหมื่นกว่าอินเตอร์หมื่นกว่า remap ผมถ้ารุ่นนี้อยู่เจ็ดพันห้าเลย
ก็ง่ายเทอร์โบอินเตอร์รวมมาสามหมื่น
อ่าโดยประมาณ
แล้วก็มีค่า remap มาสามสี่พัน
ใช่รุ่นรุ่นนี้เจ็ดพันเลย
ตกตกสามหมื่นห้า เอาเจ็ดพันเลยเหรอ
ใช่รุ่นนี้จะแพงหน่อย
เจ็ดพันเลยนะ
ใช่รุ่นนี้รุ่นนี้จะเจ็ดพันห้าเลย
โอเคสามหมื่นเจ็ดห้าร้อยขับรถกลับบ้าน
ใช่ ประมาณ ใช่ไม่ถึงหรอก
ได้เลยประมาณนี้นะ
ใช่
แต่สำหรับคนขับ สองพันสอง รถเยอะกว่าแน่นอนลองปรึกษาช่างอ้วนได้ว่าควรใช้เทอร์โบรุ่นไหนอะไรยังไงแต่ตำสอนแนะนำว่าใส่ตรงรุ่น
โห ตรงรุ่นดีกว่าทั้งทั้งอินเตอร์ทั้งเทอร์โบจบหมด
ง่าย ครับแต่คนอยู่ทางบ้านอย่าพิเรนนะขับเอฟ
<laughs>
ห้า ไปเองแล้วได้ไปใส่ที่บ้านผมบอกเลยว่ามันต้องเจาะลงเจาะรูพีแรปเตอร์แน่นอนผมว่า
แบงเยอะแบงเยอะ
แปลงเยอะคุณอย่าไปสรรหาทำเองที่บ้านมาที่อู่ให้เขาทำดีกว่าเชื่อผมไม่จบหรอกนะ
แบงเยอะ อืม อืม จัดไป
อ่ะโอเค
ไปเดี๋ยวขั้นต่อไปดีกว่า
อีกคันหนึ่ง ลองส่ง
เฮ้ยเห็นปะเนี่ยพี่
ไม่เห็น
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โห เห็นเห็นยังไงวะ
เผื่อผมลืมเผื่อผมเจาะช่องไว้ไง
นึกว่านั่นเหรอเด็กปิดตา
<laughs> เอาผ้าปิดตามา เดี๋ยวให้พี่เขาปิดตาแล้วลองขับดู
เครื่องเท่าไหร่
เครื่องพันเก้าพี่
เอาพันเก้าเหมือนกันเหรอ
อันนี้พันเก้าเลย
เอาแล้วว่ะ
อันนี้พันเก้าเลยจะมีให้เลือกตั้งแต่ S S S เลย แล้วก็เอาสี่สามขีดสี่ห้าเอาเอาคืนตัวเมื่อกี้
พันเก้าผมผมถูกว่ะ
อ่า สี่สามขีดสี่ห้า F สี่สี่
อืม
F ห้าห้า
สี่สามสี่สี่ห้า F สี่สี่ F ห้าห้า
F หกหก
F ห้าเหมือนคันนู้นเหรอ
ช้อยเดียวกันเลยนะ
เอาอาจจะไม่เหมือนก็ได้
อ่าได้ได้เอาไปไปไป
อาจจะไม่เหมือนก็ได้ ตะพดใส่กล่องที่อัดไฟล์ใหม่ยังตะพดโอเค อันนี้ยังไม่ได้จูนด้วยนะ
แต่มันจะมีน้ำมันใช่ป่ะหมายว่าจูนมีน้ำมันนิดหน่อยแล้วหรือว่าไงหรือว่าหรือไม่มีเลย
มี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  เอ่อไม่มีเลยแบบอันนี้ปิดกล่องเลยแต่ว่ามันมีแมปแล้วไง
อ๋อ
พวกจูนทงจูนท้อมันก็มีน้ำมงน้ำมันมาแล้ว มันก็พอรู้อยู่ว่าเป็นเออ ผมอาจจะใส่ เอฟ สี่สิบสี่ โครงหลัง เอฟ ห้าสิบห้า ก็ได้
โอ้โหโคตรพี่เลน
เพื่อแบบ เพื่อแบบหลอกพี่ไง
ใส่ทำไมโคตรอะไรบ้า
พี่พี่จะได้ทายไม่ถูก พี่เขาบอกเฮ้ย feel เหมือนรถกูเลยเว้ย feel เหมือนรถกูที่กูขับมาเลยเว้ย
รถขับมาแม่งติดบูทแม่งสามพันโอ้โห my god
<laughs> ผมบอกไว้ก่อนผมก็ไม่เคยนั่งโบลูกนี้เหมือนกันนะ
เหรอ
จริงๆ เอาทายแบบยังไม่ซัดก่อน
อืม
แล้วซัดค่อยอีกอีกอีกรอบหนึ่งเผื่อพี่จะเป็นยืนยันคำตอบเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
อืม อืมก่อนซัดใช่ไหม
จริงๆเราหน้าวัดบูธออกไปเลยนะ
เออใช่
นะแบบปิดวัดบูธไปเลยนะ
โคตรโหดปิดวัดบูท
เออถ้าปิดวัดบูธแบบได้ได้เห็นเออลูกค้าผมเจอมาเยอะแล้วนะ
ลูกค้ายังโดนมาแล้วพี่
คันนี้เกียร์ไม่ค่อยดี
ไม่มีพวกสี่สามไม่มีพวกสี่สามสี่สอง เอส ใช่ไหมสี่สามสี่สองมีไหมใน choice ไม่มีใช่ไหม
มีพี่มีสี่สอง
อ๋อมีสองด้วยเหรอ
อ่ามีสี่สองด้วย ไอเอสเอส โอ้ยควันเยอะว่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วอันนี้ใหญ่
แต่ว่าพี่เขาเข้าเกียร์สูงไปนะ
ใหญ่ใหญ่
choice ตามนี้ดีกว่าเอา choice ตามที่พี่ให้ผมมาเลยสี่ข้อ
อ่า สี่สามสี่ห้าทีเล็กสุดอะที่จะทายอะ
อ่าสี่สามสี่ห้า
แต่ก็ ช้าไม่ปกตินะนี่จูนยัง
ยังพี่นี่ปิดกล่องอยู่ ผมต้องมาจูนเก็บอีกทีหนึ่งเพราะว่า
สี่สามสี่ห้าที เอฟ ห้าก็บอกไม่เคยติด เอฟ หกหกหนึ่งเก้าก็อยากบอกกันไม่เคยติดก็แรงว่าไม่ใช่สองลูกนี้
ไม่แน่นะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนติดไง
โคตรโคตรสับขาหลอกเลยว่ะเนี่ย
<laughs> ช่างเป็นคน
ตอนแรกบอกไม่เคยติด
ช่างเป็นคนติดไงพี่
สี่สามสี่ห้าที มันติดบูธประมาณสามพัน สองพันเจ็ดเจ็ดเนี่ยสามพัน
แล้วสี่สามขีดสี่ห้าทีนี่ผมใส่ไปเยอะมาก
แต่ว่า เอฟหกเอฟ หกหก มันก็เร็วนะมันก็ไม่ได้ช้ากว่าสี่สามสี่ห้าทีใกล้ๆเคียงกันไม่เกินสองร้อยรอบ เอฟ หกหก อ่ะ
อืม
แต่ต้องขับปึ๊ดนึงว่ะ ให้ขับปึ๊ดนึงไหม
เดี๋ยวค่อยกลับรถก่อนไหม
โอเค
ค่อยกลับรถก่อน เอาแบบประมาณนี้ก่อน แบบขับเรื่อยๆดู feel ว่ามันขับยากไหมอะไรแบบเนี้ย
ผมพี่ว่าไอ้สี่สามสี่ห้าทีอ่ะเราไปหกหนึ่งเก้าอ่ะมันอารมณ์อ่ะใกล้เคียงกันต่างแค่นิดเดียวไม่เยอะมากจริงนะความเป็นจริงแล้วต่างกันนิดเดียว
อืม
แต่หลังๆพยายามจะดันให้ลูกค้าไปใช้ตัว เอฟ หก หนึ่งเก้า มากกว่า
อื
เพราะว่าความทนทานนะแกนมันใหญ่กว่าใช่ไหม
ม อืมอืม
แกนใหญ่กว่าบูทใหญ่กว่าช่วงลอง แล้วคนแม่งใช้พวกพวกพวกนี้มันใช้รอบสูงอยู่แล้ว
อืม
ใช้เทอร์โบเค้นหนักอยู่แล้ว boost ห้าสิบอยู่แล้วอ่ะ
อืม
คือใน long term แล้วผมคิดว่าใช้ตัว เอฟ หก อ่ะคุ้มค่าแล้วมันใช้ได้ยาวกว่า
อืม
นี่คือพูดแบบความเป็นจริงเลยนะ
อ่า
อืมไม่ได้อวยสินค้าอะไรอย่างนี้นะ บางคนจะมองว่า เอฟ หก มันจะรอรอบใหญ่เยอะกว่าหรือเปล่านู่นนี่นั่นเยอะมากไหมเพราะเห็นโบมันลูกใหญ่มากไง
อืม
จริงๆไม่เกี่ยวนะ
อืม
เพราะ เอฟ หก คุณได้เปรียบที่ว่าคุณมีกัน surge
อ่า
กัน surge ที่ติด boost ได้เร็วกว่าเดิมประมาณสองร้อยรอบ
อืม ชดเชยกันไป
ใช่จากสี่ห้าทีไม่มีกัน surge
ระวังเลยที่กลับรถพี่
เออเขาตีวงล้ออยู่ เขารู้อยู่เขารู้อยู่
<laughs> เสียว เลยไปยาวเลยนะ
ถ้าทายผิดสองคันก็ยังไงอยู่นะพี่นะ
เออว่าแล้ว
กดดันเหมือนกันนะ
กดดันดิ
เทอร์โบตัวเองด้วยดิ
ใช่
ตอนเขามาเราเรายังไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
เออ
แม่ง เอาความกดดันให้กูหมดเลยแล้วเนี่ย
ลองแต้มๆดูสักหน่อยก็ได้พี่แต่ระวังโค้ง ระวังโค้ง
โอ้สี่พันแม่งยังไม่ล่วงเลยว่ะบูธ
เอาแล้วเอาแล้ว ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ตอนแรกอ่ะใส่โบหนึ่งอยู่เพิ่งใส่ไปเมื่อวันก่อน พอพี่บอกจะมาปุ๊บผมก็เปลี่ยนอีกลูกนึงเลย
แม่งปั่นหัวอีกละ
แล้วผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเองด้วยทั้งสองลูกเลย <laughs> ผมสั่งอย่างเดียว
เซอร์ไพรส์
แต่ถ้าเกิด เอฟ หก อ่ะถอนคันเร่งอ่ะมันดังฟัดฟัดฟัด
อืม พี่ต้องลองเกียร์สามลากสักห้าพันดูพี่
อืม แต่สี่สามสี่ห้าที บอกพี่ว่ามีเสียงแบบแปลกๆไหมเหรอ
<laughs> ห้าพันนะพี่
อุ้ยบูทจมหมดเลยว่ะ
เออ
เอ๊บูทก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
จะโบอะไรกันนะ
โบอะไรนะ
บูทเยอะขนาดนี้
บูทแม่งเยอะเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าโบใหญ่ๆบูทมันก็อาจจะไม่เยอะนะเพราะกว่ามันจะหมุน เออแต่ก็ไม่แน่
มันโคตรปั่นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเฉลยที่อู่นะเดี๋ยวเราไปเฉลยที่อู่เราให้ขับแค่รอบเดียวพอ
ใช่
เมื่อกี้เรายังหมุนตรงไหน
ขอขอคุณคิดก่อนตอบที่โอ
อืมคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนนี่ถึงก็ฟังเสียงเลย ท่อดันสั้นไปหน่อย
โอ้โห
ลูกค้าเขาอยากได้ท่อตรงประตู
อ่าเสียงมาแล้ว
เสียงอะไรวะพี่
สี่สามสิบห้าที
เอ้ย
นี่ไงเสียงมันเป็นอย่างนี้
แต่แต่บอกไว้ก่อนเลยถ้าผิดสองข้อนี้นะต้องมีแจกเทอร์โบเฟกให้คนดูแล้ว
นี่ไง
ใช่ใช่
ต้องมีแจกเทอร์โบเฟกให้คนดู
ได
แจก้สักลูกหนึ่ง
แล้ว
เสียงมันมาฟอฟอฟอ
โอ้ยแต่ boost หกสิบเลยนะ
เออแต่บูธเยอะนะพี่
มันได้อยู่แล้ว
เฮ้ย
ฟอฟอเออว่ะหกสิบแล้วแต่ว่าสี่สามสิบห้าทีพี่เคยได้แค่เต็มที่ห้าสิบห้านะ
เอ๊หรือว่าวัด boost ไม่ตรง
เกณฑ์วัดตรงหรือเปล่า
เออหรือว่าไม่ตรงหรือเปล่า
โอ้โหวัดบูธพังซะแล้ว
เออ
<laughs>
เชี่ยแม่งฟันเต็มเหนียวเลยนะ
สี่ห้าห้าห้าหกหก อ่าเหลือแค่สามช้อยเอง โบคู่ตัดไปเลย
อื
อ่าใช่
โบคู่เสียงมันจะไม่ลั่นกว่านี้
ม อ
มันืจะเงียบๆติ่มๆหน่อยถ้าโบคู่เนี่ยื
ม อ ม
<laughs> อันนี้คิดอยู่ใช่ไหม
แต่มีเสียงฟอฟอ
น่าจะเป็นงูเห่า
ฟอ
ไอ้เจ๋งงูบนหัวมึงปะเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่
ฟอ นั่นน่ะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
พี่ใหม
แต่แต่จริงๆถ้าห้าห้าเนี่ยมัน
่ ทำไมสี่สามสี่ห้าที่มีเสียงฟอฟอ มีคนเคยโทรมา พี่ใหม่มีงูหรือเปล่าในรถเนี่ย ตอบเลยสี่สามสี่ห้าที่
จัดไป
ฟันธง
ฟันธงฟันธงเดี๋ยวเราไปเฉลยหน้ารถ
อ่า
ว่าผิดแน่เลยว่ะไม่ไม่มีใครหัวเราะเลย
<laughs> ผมก็ผมก็กลัว มันจำไม่ได้เหมือนกันกลัวแบบช่างเขาลืมเปลี่ยนให้ผมหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ไม่มีใครหัวเราะเลย ว่าแม่ง ผิดเหรอไม่ผิดหรอก มันดังฟอฟอ
มันดังมันดังว่าพ่อ
มันมันมีงูอ่ะมันมีงู
เอาให้ตอบอีกทีพี่
อันเดิม
เป็น
เอฟหกเหรอไม่เชื่อ
ไม่ใช่
สี่สามสี่ห้าทีอันเดิมนั่นแหละงูฟอฟอแล้วแหละ
เอามาดูพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
<laughs> เอาให้เปลี่ยนใจอีกทีหนึ่ง
อันเดิม
ขนาดให้ดูแล้วนะเนี่ย ตาย
ไม่ได้บอก นั่นไง สี่สามสี่ห้าที่ฟันธงฟันธงฟันธง
<laughs> เอาต้องแจกคนดูนะเนี่ยต้องแจกคนดูนะเนี่ย
โอเคโอเค ผิดจริงๆว่ะเฮ้ยสวยว่ะ
เนียนเลย
เออ
หมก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 
ตกลงแล้วขับแล้วต่างกับสี่สามสี่ห้าทีไหมชอบไหม
ถ้ารถขับใช้งานผมผมผมยังชอบ สี่สามขีดสี่ห้า ผมรู้สึกว่า
ยังเร็วกว่าเหรอ
เร็วกว่าเยอะ
เยอะเหรอ
คือคือถ้าเอาแค่บูทติดไวช้ากันอ่ะดูห่างกันไม่เยอะจริงแต่ว่า
อือฮึ
ถ้าช่วงที่ลูกค้าบางคนเขาไม่ได้ขับรถซิ่งบ่อยเขาเหมือนอารมณ์แบบเกียร์สูงรอบต่ำ
อือฮึ
สี่สามสี่ห้ามันมาไวกว่า
อือฮึ
อ่ามาทำได้ดีกว่าแต่คันนี้เขาบอกว่าไม่ค่อยได้ขับเอาไว้โชว์
อืม
อ่าเอาไว้ขับเล่นนานๆทีเขามีรถคันใหม่แล้วก็เลยเอาแบบได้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 โชว์ได้อวดอะไรแบบเนี้ย
ทำเป็นสัมภาษณ์เขาจริงๆตอบผิด แก้เขิน
<laughs>
สรุปผิดนะเป็นเอฟ
เออ
หกหก โครงหลัง หนึ่งเก้า ตรงรุ่น
ครับพี่ ถ้าสายซิ่งก็จะแนะนำแบบนี้แหละแต่ว่าถ้าแบบที่ใช้บูทเยอะๆจะต้องแบบนี้แต่ถ้า
โอเค เคยติดไปยังคันอื่น
ยังนี่คันแรกเลย
คันแรกเลยนะ
คันแรกเลย
งั้นก็ลองซัดให้เต็มที่
ผมยังไม่เคยผมยังไม่เคยนั่งด้วยซ้ำเนี่ยพี่เพิ่งพาผมนั่งครั้งแรกเลย
อ๋อเหรอ แต่บูธเมื่อกี้ขึ้นไปหกสิบป่ะวะเห็น
หก
ใช่พี่
มัน
สิบเลย
จม
ฟาดไปเลยอ่ะ
ประมาณห้าสิบกว่าเกือบหกสิบอะสุดเลย
แต่เมื่อกี้ที่ตอบอย่างในห้าทีว่ามีเสียงฟอๆนิดหน่อย
อืม
แต่ที่แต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 ่ที่กังวลว่าเป็น เอฟ หก เพราะว่าบูทมันเกินห้าสิบห้าที่บอกไง
อ่า
เพราะสี่สามสี่ห้าทีบูทมันจะแตะแค่ห้าสิบห้ามันไม่เคยข้ามไปหกสิบแต่เราคิดว่าอ้วนจูนเนี่ยมันจูนเก่งมากเลย
อืม
จูนได้หกสิบได้
<laughs> ถ้าแรงดันตกก็บูทเยอะไง
อ่าโอเค
<laughs> นั่นแหละ
ก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการ feeling ว่า เอฟ หก เป็นยังไง ไม่ต้องถามอ้วนจูนเนอร์ เพราะว่าเดี๋ยวเล่นเกมแจกฟรีหนึ่งลูก เอฟ หก หนึ่ง เก้า
อ่า
อ่าไม่ต้องถามแจกฟรีไปเลย
เออ
อยากได้ตอบให้ถูก ช่างอ้วนขอหนึ่งคำถามเลยสดๆ
อือหือถามไม่ถูกเลยพี่เอาพี่ตั้งคำถามดีกว่า
อืมตั้งคำถามเหรอ
เผื่อผมเผื่อผมจะตอบเอง
<laughs> เทอร์โบ สี่สาม สี่สิบห้า ที มีขนาด ใบหน้าอยู่ที่กี่มิล ยอดใบหน้านะ
อ่า อ่าโอ้แต่พี่เฉลยไปแล้วนะต้นคลิปอ่ะนี่ต้องย้อนกลับไปดูกันเต็มเลยเนี่ย
ฮะ ไม่มี
นี่พี่บอกไปแล้ว
มันไม่ใช่สี่สี่ พี่บอกก่อน
เอาเหรอ
อ่า เห็นนะมันไม่ใช่สี่สี่ผมคุยกันเป็นจุดทศนิยมนะ
โอ้โห
อ่า
ไปถอดวัดกันเลยใครใส่อยู่
อ่า
ไปถอดวัดกันเลย
ยอดใบนะครับยอดใบนะไม่ใช่ฐานนะยอดข้างบนอ่า
เอายอด อืม
อ้วนตอบด้วยให้ตอบก่อนคนแรกเลย
โอ้โหไม่เคยวัดเลยดิพี่
ไม่รู้มีทศนิยมอ่ะ
อ่ะ ถ้ามีทศนิยมก็สี่สามจุดห้า
สามจุดห้าเจ๋ง
สี่สามจุดห้าสองพี่
โอ้มึงจะสองทำไมเนี่ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เผื่อมันคาดเคลื่อนมาหน่อยนึงเผื่อจังหวะเขา
อ๋อเหมือนกันเลย
ผิดทั้งคู่ คนทางบ้านลองทายมาว่าเทอร์โบ สี่สาม สี่สิบห้า ที ที่บอกว่าปาก สี่สิบสี่ มิลน่ะมีใบหน้าขนาดเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ขนาดที่คุณคิดกัน
เฮ้ย หรือ หรือเขาบวกขึ้นไปวะหรือเขาบวกขึ้นไปวะ
ไม่รู้ไม่รู้บวกหรือลบแต่ผิดทั้งคู่อ่ะ
เออเราก็จำแต่สเปคเว้ย เหรอ
เออ
เอาแล้วเราผิดแล้วแต่ไม่เป็นไรเราผิดแค่ข้อเดียวเขาผิดสองข้อ
สำหรับคนที่ทายถูกคนแรกใส่เบอร์มาว่าขนาดเท่าไหร่จุดทศนิยมด้วยนะ คนที่ทายถูกคนแรกผมจะแจกทันทีเลยเทอร์โบ เอฟ หกหก หกหลัง
โด
หนึ่งจุดเก้า ตรงรุ่น
เอาไปติดตั้งเอง
ติดตั้งเองรับของที่ร้านช่างอ้วนหรือว่าช่างอ้วนส่งให้ที่ถึงที่บ้านได้หมดเลยแล้วแต่
อืมแชร์ด้วยนะต้องแชร์ด้วย
โอเคนะ โอเค กดไลค์กดแชร์แล้วกดทายมาโอเค
อ่า
ครับอย่าลืมกดไลค์ช่องช่างอ้วนด้วยนะ
ครับพี่โอจูเนอร์
อ้วนจูนเนอร์จูนละสี่สิบเจ็ดคัน
เฮ้ย
คนเดียวกันป่ะ
เดี๋ยวก็หางานให้ผมอีกแล้วเนี่ย
ปวดหัวเลย
คนเดียวกันป่ะ
คนละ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 
คนละคนเหรอ
เอาวันละเจ็ดคันพอผมอ่ะ
ช่างอ้วนจูนวันละเจ็ดคัน ปวดแสบเตรียมรถให้
โอเคนะฮะก็
เตรียมรถให้กูทาย
สรุปได้แล้วก็ ทายไม่ถูก
เตรียมรถให้กูทาย
คือ ออกแบบเทอร์โบมาดีเกินไปหน่อย
ใช่
เออติด boost ไวไปนิดนึงเดี๋ยวเขาต้องไปทำให้ติดช้าลงจะได้ทายถูกไง
เขาจูนเยอะไง
เออ
ไม่เคยทำไม่เคยทำบูธอย่างนี้มาก่อน
จูนน้อยจูนน้อย ผม ผมเปิดคลิปไปแล้วว่าผมจูนไปธรรมดามาก เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
มึงไม่กดฉันหรอ
เกมตัวเองเกมตัวเองแล้ว โอเคเดี๋ยวคำนวณต้องไปจูนเก็บนะเพราะเมื่อกี้เห็นเห็นข้อผิดพลาดแล้วอ่ะโอเคมันยังมีควันมีอะไรอยู่เดี๋ยวเก็บรายละเอียดแล้วก็ เดี๋ยวดูว่ามันทำให้บูทติดได้ไวกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าเออแก้ตรงไหนดีก็เดี๋ยวลองเก็บเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือยังยังไม่เคยจูนเลยยังไม่เคยใส่เลยอันนี้ใส่คันแรกก็เดี๋ยวจะเก็บจะอะไรให้เขาเพราะว่าเอาไปโชว์
ไฟล์ไฟล์เก่าก่อนใส่ลูกนี้เป็นไฟล์ของเสียงเสียงที่ห้าทีเหรอ
ไม่ใช่พี่ไฟล์เก่าก่อนอันนี้เป็นโบสี่หก
โบสี่หกเหรอ
เป็นสี่หกทั้งลูกเลยอะไรแบบเนี้ย
อืม
อ่า แล้วก็เลย
แต่ที่ปั๊มมันดำอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนสี่หกเก่าอ่ะเพิ่มน้ำมันตอนหัวไว้เยอะหน่อยไงเพราะว่ามันติดเร็วกว่านี้ป่ะเพราะว่า
ใช่มันมันก็เล็กกว่านี้นะแล้วแกนมันก็เล็กกว่าก็เลยมีโอกาสเดี๋ยวผมจะต้องลองลดบางช่วงแล้วก็ลองแก้ไขดู แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู อี พี ต่อไปของเราแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวต้องหาช่างมาเปลี่ยนเทอร์โบให้ก่อน สวัสดีฮะ